ความสำเร็จคือผลรวมของความพยายามเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเราคิดถึงความสำเร็จจิตใจของเรามักจะล่องลอยไปสู่ช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่ ผู้ประกอบการทำข้อตกลงมูลค่าหลายล้าน นักกีฬาทำลายสถิติโลก ศิลปินเปิดตัวผลงานชิ้นเอก แต่สิ่งที่เรามองข้ามคือชั่วโมงวันและปี แห่งการอุทิศตนจนนับไม่ถ้วนที่จะนำไปสู่ช่วงเวลานั้นๆ เพราะความสำเร็จนั้นคือผลรวมของความพยายามเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต้นไม้อันยิ่งใหญ่ มันเติบโตในชั่วข้ามคืนไม่ได้ มันเริ่มต้นจากเมล็ดเล็กๆที่ค่อยๆฝังรากลงไปในดิน ยื่นออกไปรับแสงแดด ทนต่อพายุ ทนต่อความแห้งแล้ง การเติบโตอย่างต่อเนื่องนี้ได้กลายให้เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นถึงพลังของธรรมชาติในทำนองเดียวกัน เส้นทางสู่ความสำเร็จของเรา ปูไปด้วยการกระทำและทางเลือกในแต่ละวันที่สะสมอยู่ตลอดเวลา หนังสือทุกเล่มที่อ่าน ทุกทักษะที่ได้จากการเรียนรู้ ทุกความเสี่ยงที่ได้รับ และทุกความล้มเหลวที่อดทนมา จะช่วยเพิ่มประสบการณ์ให้เกิดความสำเร็จของเราได้ ความภาคเพียรในการเผชิญกับความพ่ายแพ้ วินัยในการรักษาโมเมนตัมและความมุ่งมั่นในการที่จะเดินทางอย่างต่อเนื่องสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง การรู้เส้นทางและการเดินเป็นสองสิ่งที่แตกต่างจากกันเป็นเรื่องง่ายที่จะหลงทาง รู้สึกหนักใจ สงสัยว่าความพยายามในแต่ละวันของเราเนี่ยทำให้เกิดความแตกต่างหรือไม่ นี่คือจุดที่อยากจะแนะนำการให้คำปรึกษา ความรู้ที่นำไปปฏิบัติได้จริง มันจะเข้ามามีบทบาทอย่างมาก ลุงตี่มีประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปี ที่ลุงตี่ได้เดินผ่านร้อนผ่านหนาว เดินด้วยความยากลำบาก แต่ว่าลุงตี่ก็สามารถสร้างความสำเร็จทั้ง แปด ด้านให้กับชีวิต มันเป็นแนวทางการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่ความมั่งคั่งทางการเงินที่เราพูดกัน แต่มันเป็นพิมพ์เขียวสำหรับความพยายามเชิงกลยุทธ์ที่สอดคล้องกัน ลุงตี่ได้รวบรวมหลักการหรือแนวทางสู่ความสำเร็จไว้ ลุงตี่มีหลักสูตรที่ลุงตี่ได้ถ่ายทอดในเรื่องของความสำเร็จแปดด้านนั้น ถ้าอยากเรียนรู้ก็ลองทักทายกันมา ลุงตี่คิดว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดี แต่จะดียิ่งกว่าหากคุณเรียนรู้ด้วยตัวเองของคุณเลย หรือเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ กดติดตามช่องลุงตี่ไว้นะครับ แล้วลุงตี่จะมาเล่าให้ฟังอีก คอมเมนต์กันมา พูดคุยกันมา อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO